มีอาหารอร่อยๆเยอะมาก 안녕 สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมไปเที่ยวงานวัดที่ห้วยขวางครับ โอ้ สวยและใหญ่มากเลย คนก็เยอะมาก ปังปังปัง โอปป้ายิงปืนเก่งนะ บรรยากาศดีๆ กินอะไรดีนะ โอปป้าชอบมาที่นี่ เพราะว่ามีอาหารหลากหลายเยอะและราคาก็ถูกมาก ลูกชิ้นไก่ใหญ่มาก น้ำจิ้มหวานอร่อย อ๋อ อันนี้อะไรนะ ขนมมองมอง โอ้ย โอปป้าชอบปลาหมึกอย่างนี้ ไม่ได้กินนานแล้ว ชุกชุก แซ่บแซ่บ อร่อยดี สุดท้ายโอปป้ากินหมูกระทะ โอปป้าสั่งเซตใหญ่นะ หอมหอม อยากกินเร็วๆ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อน กินหมูกระทะสุดยอด จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆ คำเดียวรู้เรื่อง อุ้ย น่ากินไหมครับทุกคน น้ำลายไหล อร่อยเบอร์